เอาละสิครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่ากลายเป็นสถานการณ์บังคับแบบสุดๆครับสำหรับสโมสรตัวแทนจากประเทศไทยครับโดยเฉพาะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับที่ต้องทำการอวสานการละครนะครับสโมสรจากลีกเกาหลีใต้อย่างอุลซานฮุนไดเท่านั้น เกิดอะไรขึ้นแล้วไทยเรามีความพร้อมมากขนาดไหนมาติดตามกันนะครับแล้วก็ข่าวฮือฮาเหลือจะเชื่อแฟนอินโดครับหนุนสโมสรไทยอย่างแบงคอกสะเทือน ACL2 ครับโดยเฉพาะการเข้ามาเป็น FC ของปัทมาอาหารเหลือจะเชื่อนะครับว่าตอนนี้ฝั่งอินโดเนี่ยในรายการสโมสรถ้วยเอเชียเนี่ยพวกเขาลุ้นถ้วยใหญ่สุดก็คือกับนักเตะที่มาค้าแข้งในไทยลีกเท่านั้นนะครับมาติดตามกันแล้วก็มาอัปเดตสถานการณ์ค่าสัมประสิทธิ์ของ AFC CLUB ครับตอนนี้มาเลเซียแซงเวียดนามกลับไปอีกแล้วแต่ไทยเราก็ต้องรักษาผลงานให้ดีด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็มาปิดท้ายอัปเดตสถานการณ์ของทีมชาติไทย U20 ปีตอนนี้เดินทางถึงประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยมาเปิดไพ่ตาย5แข้งสำคัญก่อนลุยศึกเจอญี่ปุ่นฟัดเกาหลีแล้วก็ขยี้ซีเรียนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ
พี่น้องบอลไทย
เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่ากลายเป็นสถานการณ์บังคับแบบสุดๆนะครับว่าทีมสโมสรตัวแทนจากประเทศไทยอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะต้องทำการอวสานการละครสโมสรจากลีกเกาหลีเท่านั้นนะครับเพื่อโอกาสในการเข้าสู่รอบตัดเชือกของฟุตบอล AFC Champions League Elite ครับคือต้องเล่ากันแบบนี้ก่อนกับสถานการณ์สุดระทึกครับคุณผู้ชมเพราะว่า กลายเป็นว่าสิ่งที่แฟนบอลไทยคาดหวังนะครับในเกมที่ซานตงไทซานเนี่ยเปิดบ้านเจอกับกวางจู FC เนี่ย ตอนแรกหลายท่านก็คงคิดว่า ทีมจากเกาหลีที่ออกสตาร์ทได้ดีอย่างกวางจูในถ้วยเอเชียเนี่ยน่าจะทำผลงานได้น่าประทับใจแต่กลายเป็นว่าสโมสรจากจีนอย่างซานตงไทซานครับกลับเป็นฝ่ายถล่มเอาชนะไป3-1 ชัยชนะดังกล่าวนะครับบวกกับการละครของเกาหลีนะครับก็ส่งผลให้ทีมจากจีนเนี่ยเก็บเพิ่มไปเป็น10คะแนนจาก7นัด ทำให้ตอนนี้ครับ บุรีรัมย์เนี่ยนะครับหลุดพื้นที่เข้ารอบตัดเชือกในโซนตะวันออกไปเป็นที่เรียบร้อยงานนี้น่าสนใจขึ้นมาในทันทีครับมันกลายเป็นสถานการณ์ที่ไทยเรานะครับหรือบุรีรัมย์เนี่ยต้องทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อจะปราบเอาชนะคู่แข่งจากเกาหลีนะครับอย่างอุนซานฮุนไดนะครับล่าสุดเนี่ยมีอัปเดตที่น่าสนใจนะครับในงานแถลงข่าวก่อนเกมที่บุรีรัมย์จะปะทะกับ ทีมสโมสรอุนซานฮุนไดนะครับโดยคนที่ออกมาเปิดเผยก็คือออสมาลอสวิเอรากุนซือของทีม เขาเนี่ยยืนยันอย่างชัดเจนนะครับว่าเกมในวันที่ 12 กุมภาพันธ์เนี่ยนะครับที่บุรีรัมย์จะเจอกับฮุนไดจะเป็นเกมสำคัญมากมันเป็นเกม ที่ต้องใส่นะครับทุกอย่างนะครับแล้วก็เป็นเกมสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มด้วยที่ทางฝั่งของทีมปราสาทสายฟ้าเนี่ยจะได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลนะครับแน่นอนนะครับผู้สื่อข่าวก็ถามว่า ทีมอุซานฮุนไดนะครับที่ตอนนี้เนี่ยเคลีกปิดฤดูกาลนะ แล้วก็ยังไม่มีการเปิดฤดูกาลใหม่เนี่ย ทำให้บุรีรัมย์เนี่ยนะครับสเกลคู่ต่อสู้ยากเหลือเกินนะครับซึ่งทางออสมาลอสเวียร่าก็บอกว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงกลางฤดูกาลส่วนอุซานฮุนไดเนี่ยอยู่ในช่วงเตรียมทีมเริ่มต้นฤดูกาลเขามีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นใหม่เข้ามานั่นทำให้เราวิเคราะห์เกมค่อนข้างยากเพราะพวกเขาไม่มีเกมการแข่งขันอย่างเป็นทางการเลยเราจึงต้องเข้าใจกันว่าเราจะได้เปรียบหรือเสียเปรียบในเกมนี้กับสถานการณ์นะครับแล้วก็ยังบอกว่าการแข่งขันระดับสูงใน AFC Champions League ไม่มีเกมไหนง่ายอยู่แล้วไม่ว่าจะเจอทีมจากเกาหลีใต้ญี่ปุ่นเราจะทำทุกวิถีทางเพื่อจะเอาชนะให้ได้ส่วนรูปแบบการเล่นผมคิดว่าทีมจากเกาหลีใต้จะไม่เปลี่ยนวิธีการเล่นเพียงแต่ว่าเสริมผู้เล่นเข้ามาให้ทีมแข็งแกร่งเราก็จะหาจุดแข็งของเราเพื่อเอาชนะให้ได้นะครับคุณผู้ชม แน่นอนครับนี่คือสถานการณ์ที่ต้องบอกเลยว่าโหยังไงก็ต้องลุ้นยังไงก็ต้องเชียร์บุรีรัมย์เพราะว่า เป็นตัวแทนจากประเทศไทยนะครับแถมยังมีคะแนนสัมประสิทธิ์นะครับใน AFC Cup เป็นเดิมพันด้วยนะครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่าอุลซานฮุนไดเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมระดับแชมเปี้ยนนะครับของเคลีกด้วยนะครับภายใต้การคุมทัพของคิมพานกรดังนั้นครับสโมสรตัวแทนจากประเทศไทยก็ต้องจัดเต็มนะครับโดยรายงานล่าสุดนะสำหรับ 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้นะครับไล่เลียงตั้งแต่ตำแหน่งผู้รักษาประตูครับนิวแอตเทริตแนวรับก็จะมีทางด้านของยองซอกยืนคู่กับเคนเนตดูเก้านะครับโดยมีทาบินัสนะครับลงมาแทนที่ของธีราทร บุญมาทันที่โดนแบนนะครับแล้วก็จะมีเดียนคูประจำฝั่งแบ็คขวานั่นเองนะครับส่วนตรงกลางครับคาดว่าจะเป็นคาสิตคริสเปมและปีเตอร์ชูนะ โดยแนวรุกจัดเต็มครับบิโซลี่โบอัตเยแล้วก็สุพนัทเหมือนตานั่นเองครับคุณผู้ชมโอ้โหเรียกได้ว่าน่าสนใจนะคือเกมนี้เรื่องศักดิ์ศรีที่เราจะต้องอวสานการละครอย่างเกาหลีให้ได้ไม่พอนะก็มันก็ยังมีเรื่องของสถานการณ์ทีมที่ต้องชนะให้ได้สถานเดียวด้วยนะครับและก็อย่างน้อยเนี่ยค่าสัมประสิทธิ์ต้องได้นะครับในฐานะสโมสรตัวแทนจากประเทศไทยที่เป็นทีมเดียวอะที่ได้มาแข่ง ถ้วยใหญ่ที่สุดของเอเชียณปัจจุบันนะครับย้ำกันอีกรอบนะครับ เกมเนี่ยจะแข่งขันในวันที่ 12 กุมภาพันธ์เวลา 19 นาฬิกาที่สนามบุรีรัมย์สเตเดียมนะครับถ่ายทอดสดผ่านทาง BG Sport นะครับก็มาติดตามรับชมคิดว่าคู่นี้จะจบอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับและไม่ใช่เพียงแค่บุรีรัมย์เท่านั้นนะครับในวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับการแข่งขัน ฟุตบอล AFC Champions League 2 ก็จะเริ่มเปิดฉากโดยเฉพาะฝากฝั่งของสโมสรตัวแทนจากประเทศไทยครับผมกำลังพูดถึง Bangkok United นะครับที่พวกเขามีคิวลงสนามตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกานะย้ำว่าแข่งเร็วนะครับ Bangkok เจอกับ Sydney FC ก่อนหน้านี้ผมเล่าไปเป็นที่เรียบร้อยว่าโค้ชแบนโทโตสีปานเนี่ยประกาศชัดว่าการมาที่ออสเตรเลียในครั้งนี้ไม่ได้มาเดินเล่นครับมาเพื่อปราบเอาชนะทีมแกร่งจากออสซี่ให้ได้นะครับแต่อย่างไรก็ดีมันก็มีอีกหนึ่งกระแสที่น่าสนใจครับเหลือจะเชื่อครับว่าตอนนี้ครับแฟนๆคนป่าหรืออินโดนีเซียครับ ต่างก็ทำการเทใจนะครับหนุนสโมสรตัวแทนจากไทยอย่าง Bangkok United ลุยศึก AFC Champions League 2 ในครั้งนี้ครับอันเนื่องมาจากเหตุผลสำคัญว่า True Bangkok United เนี่ย มีขุมกำลังระดับทีมชาติอินโดนีเซียอย่างปัทมาอาหารที่กำลังฟอร์มร้อนแรงอย่างต่อเนื่องกับทีมแข้งเทพนะครับถึงขั้นที่ฝั่งสื่ออินโดเนี่ยตีข่าวภูมิใจสุดๆว่าแบงคอกเนี่ยนะครับได้ นำเอาปัทมาอาหารนะครับไป แข่งขันที่ออสเตรเลียเลยทีเดียวนะแล้วก็มีการวิเคราะห์ด้วยว่าปัทมาอาหารเนี่ยน่าจะเป็นกำลังที่สำคัญมากๆในการสู้ศึก AFC Champions League 2 ในครั้งนี้ครับต้องเท้าความกันสักนิดนึงสำหรับในฤดูกาล 2024 ถึง 2025 นี้เนี่ยกลายเป็นว่านะครับสโมสรจากอินโดนีเซียเนี่ยไม่มีทีมไหนนะครับผ่านเข้าสู่ รอบตัดเชือกของฟุตบอล AFC Champions League 2 เลยนะครับก่อนหน้านี้มีเปอร์ซิบบันดุงก็ตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ใน AFC Champions League Elite เนี่ยพวกเขาไม่ได้สิทธิ์เข้ามาร่วมการแข่งขันนะครับคือตอนนี้อินโดเหลือแค่ AFC Challenge League นะครับที่มาดูรายูไนเต็ดเข้ารอบแล้วก็ PSM มากาซาเข้ารอบดังนั้นเนี่ยถ้าจะมาลุ้นถ้วยที่ใหญ่นะครับกว่าพวกเขาเนี่ยนะครับแล้วก็ต้องมีนักเตะอินโดนีเซียก็คือ Bangkok United กับการท่าเรือนั่นเองครับเรียกว่า FC เราก็เยอะมากๆกันเลยทีเดียวนะแต่อย่างไรก็ดีครับต้องมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันหน่อยครับหลังเกิดปรากฏการณ์นะครับยาโฮดารุตาซิมเนี่ยบุกไปโค่นเซ็นทรัลโค้ดมารีเนอร์ถึงถิ่น2-1 ในการแข่งขัน AFC Champions League Elite มันทำให้ค่าสัมประสิทธิ์ล่าสุดที่มีการอัปเดตขึ้นมานะครับหลังผลการแข่งขันในวันที่ 11 กุมภาพันธ์เนี่ยกลายเป็นว่าตอนนี้ครับลีกมาเลเซียแซงเวียดนามและก็ออสเตรเลียกลับขึ้นมาเป็นลีกอันดับ top 5 ของเอเชียตะวันออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคือณวินาทีนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามาเลก็แรงมากๆโดยเฉพาะยาโฮรุตาซิมนะเสริมทัพได้น่ากลัวและก็อันตรายนะครับส่วนนะครับ ranking ญี่ปุ่นโหโคตรเดือดตอนนี้คือฟอร์มแรงโคตรๆนะครับเป็น top 1 ของเอเชียตะวันออกนะ top 2 ก็คือเกาหลีใต้นะครับ top 3 คือจีนจีนเนี่ยมาแรงช่วงปลายจริงๆนะครับแต่ว่าไทยเราก็ต้องตามให้ทันเหมือนกันนะครับไทยยังเป็น top 4 ยังมีโอกาส ที่จะแสดงผลงานที่ดีออกมาแต่ที่เป็นประเด็นสุดช็อกก็คงจะเป็นเวียดนามครับหลังจากได้เฉลิมฉลองแป๊บเดียวเท่านั้นครับตอนนี้หล่นไปเป็น top 7 เป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ในสถานการณ์ฟุตบอลถ้วยเอเชียพวกเขาก็เหลือเพียงแค่สโมสรนำดินทีมเดียวเท่านั้นนะครับที่ได้โลดแล่นในเวทีระดับเอเชียแล้วนำดินเจอของโคตรจะแข็งก็คือเจอกับฟานเฟเช่ฮิโรชิมาซึ่งจะลงแข่งขันในเวลา 19 นาฬิกานะครับเรียกได้ว่าโอ้โหสถานการณ์ฟุตบอลถ้วยเอเชียนี่ก็เข้มข้นนี่ก็มันนะเรียกว่าคนที่ดูฟุตบอลไทยติดตามฟุตบอลอาเซียนยันฟุตบอลเอเชียเนี่ยได้ลุ้นกันแบบสนุกทุกวันกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับไหนๆก็ไหนๆแล้วครับมาปิดท้ายกันที่อัปเดตสถานการณ์ของทีมชาติไทยครับผมกำลังพูดถึงทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีในรายการฟุตบอลสโมสรชิงแชมป์เอเชียนะครับที่ประเทศจีนรอบสุดท้ายนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าล่าสุดอย่างที่เรารู้เราทราบนะครับว่าขุมกำลังช้างศึก U20 เนี่ยได้รวมตัวแล้วก็เดินทางไปที่เมืองเซินเจิ้นประเทศจีนนะครับเมื่อช่วง ค่ำของวันที่ 11 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาล่าสุดรายงาน confirm แล้วนะครับว่าช้างศึก U20 เนี่ยได้เดินทางถึงท่าอากาศยานนานาชาติเซินเจิ้นเป่าอันนะครับที่จีนแล้วในช่วงดึกนะครับ โดยใน สภาพอากาศที่จีนตอนนี้ฝนก็ตกอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยนะครับอย่างที่เรารู้เราทราบว่าเราอยู่ในกลุ่มที่แข็งแกร่งมากนะครับยังญี่ปุ่นเกาหลีใต้แล้วก็ซีเรียดังนั้นเนี่ยแฟนบอลเองที่จะติดตาม U20 ปีเนี่ยก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยไทยมีไพ่เด็ดคนใดบ้างที่จะกลายเป็นตัวพลิกสถานการณ์สำคัญในรายการนี้คือเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าเอราวัณนะครับกานิเย่น่าเสียดายนะข่าวร้ายที่เขาเจ็บระหว่างการซ้อมกับลียงคราวนี้มาดูกันว่าไพ่ตายของทีม U20 ปีไทยเนี่ยนะทีเด็ดมีใครคนแรกครับคนนี้ผมว่าคนไทยรู้จักกันเป็นอย่างดีครับเด็ก สร้างจากบุรีรัมย์อะคาเดมี่นั่นก็คือธนกิจโชติเมืองปักนั่นเองนะครับเรียกได้ว่านะครับธนกิจที่ชื่อว่าน้องเหนือเนี่ยโชว์ผลงานได้น่าประทับใจมากๆเจ้าตัวเนี่ยนะครับเกิดและก็เจิดจรัสนะครับในยุคที่บุรีรัมย์มีอาเธอร์ปาปาสเข้ามาคุมทัพนะแล้วก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับทำประตูได้มีส่วนแอสซิสต์นะครับจนกลายเป็นนักเตะไทยที่เรียกได้ว่าถูกจับตามองเป็นพิเศษนะครับแล้วก็แจ้งเกิดตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับเป็นกำลังหลักของบุรีรัมย์นะครับในหลายๆรายการนะครับแล้วก็กลายเป็นกำลังหลักของทีม U20 ปีไทยในชุดนี้นั่นเองอีกหนึ่งคนนะครับไม่พูดถึงไม่ได้ครับกองหน้าเจ้าของฉายาดาวยิงลิเวอร์พูลครับแคแลนธนดลไลอันนะครับที่ทางด้านของบุรีรัมย์เนี่ยส่งให้ศรีสะเกษยูไนเต็ดยืมตัวนะครับแล้วก็เป็นนักเตะลูกครึ่งเพียงรายเดียวของทีมชุดนี้นะครับสาเหตุที่ผมเรียกเคแลนธนดลไลอันว่าเป็นดาวยิงลิเวอร์พูลเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเกิดที่เมืองลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็เริ่ม ชีวิตการเป็นนักฟุตบอลนะครับกับพอร์ตเวล FC ทีมในลีก 2 ของประเทศอังกฤษนะครับก่อนที่จะไปเข้าตาของทีมงานสตาฟโค้ชทีมชาติไทย U20 ปีนะครับดึงมาที่ประเทศไทยแล้วก็เสริมเล่นกับบุรีรัมย์เป็นกองหน้าสไตล์ตัวเป้าของแท้นะครับถ้าอยู่ในกรอบเขตโทษเนี่ยนะครับตัวของแคแลนธนดลไลอันอันตรายเสมอส่วนอีกคนครับคนนี้ผมว่าคนไทยเนี่ย รู้จักและคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับกองหน้าอันตราย จากสโมสรชลบุรี FC ที่ณปัจจุบันเนี่ยถูกยืมตัวไปอยู่ PT ประจวบผมกำลังพูดถึงยศกรบุรพะครับกองหน้าตัวความหวังสำคัญนะเรียกว่านะครับยศกรบุรพาเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในกองหน้าที่แจ้งเกิดอย่างรวดเร็วตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับงานนี้ได้เข้ามา รวมตัวนะครับกับทีมชาติไทย U20 ปีก็น่าจะเป็นอะไรที่เป็นทีเด็ดอย่างมากเลยทีเดียวนะครับส่วนอีกหนึ่งคนคนที่ 4 ก็คือธนาวุฒิโพชัยนะครับนักเตะจากหนองบัวพิชยา FC นะนักเตะรายนี้เคยไปฝึกฝีเท้ากับโชนันเบมาเล่นะครับในรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นดาวเตะที่สร้างชื่อได้อย่างรวดเร็วนะครับและจะเป็นอีกหนึ่งคุณภาพสำคัญนะครับของทีม U20 ปี ส่วนคนสุดท้ายครับพีรนันท์บัวไขครับจากหนองบัวพิชยา FC เหมือนกันคนนี้ก็ไปฝึกฝีเท้าที่โชนันเบมาเล่มาแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าหนองบัวก็เป็นอีกหนึ่งไพ่ลับเลยนะสำหรับการสร้างนักเตะระดับนี้นะครับเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของแชมป์ฟุตบอลในลีก U23 ปีนะครับก็ติดเข้ามาในครั้งนี้ด้วยเช่นกันนะครับนะก็ย้ำกันอีกรอบเป็นกำลังใจให้กับน้องๆครับไม่ว่าสถานการณ์จะยากเย็นขนาดไหนฟุตบอลไทยก็คือของคนไทยทุกคนครับมาติดตามไปด้วยกันนั่นเองครับและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยรวมไปถึงอาเซียนอัปเดตและก็เอเชียอัปเดตประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจะหนักจะเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ